อยากเล่น IG แบบไม่ให้คนรู้ว่าเราเล่นอยู่ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนปิดออนใน IG กันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนปิดการออนใน IG ของเรา ซึ่งการออนใน IG เนี่ยก็เหมือนกับการออน Facebook เลยค่ะทุกคนก็คือ เวลาเราเล่นนะคะ จะมีจุดเขียวๆโชว์ขึ้นมาให้คนอื่นรู้ว่าตอนนี้คือเรากำลังเล่นเฟซอยู่นะ หรือเรากำลังออนเฟซอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้เราก็จะมาปิดออนใน IG กัน อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่ IG ของเราได้เลย หลังจากที่เรากดเข้ามาที่ IG ของเรานะคะ ทุกคนให้เราไปที่รูปโปรไฟล์มุมล่างขวามือค่ะ โปรไฟล์ IG ของเราเลยนะ กดเข้าไป จากนั้นให้เราเลือกไปที่ขีด3ขีด มุมบนขวามือ กดไปที่ขีด3ขีด มุมบนขวามือค่ะ จากนั้นเลือกไปที่การตั้งค่า เลือกไปที่การตั้งค่า หลังจากที่เรากดเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนเลือกไปที่ความเป็นส่วนตัว ความเป็นส่วนตัว จากนั้นนะคะให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆเลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้น แล้วจะเห็นคำว่าสถานะการใช้งาน จะเห็นคำว่าสถานะการใช้งาน ให้เราเนี่ยกดแตะเข้าไปค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เรากดแตะเข้ามานะคะ เราจะเห็นหัวข้อหลักๆอยู่2หัวข้อเนาะ หัวข้อแรกก็คือแสดงสถานะการใช้งาน หัวข้อที่2คือแสดงเมื่อคุณกำลังใช้งานพร้อมกัน แล้วก็จะมีคำบรรยายหลักๆย่อยๆนะคะ ทุกคนขออภัย ให้เราเนี่ยเลือกไปที่แสดงสถานะการใช้งาน ตอนนี้มันกดเปิดนะ ให้เรากดปิดค่ะทุกคน ปึ๊บ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แค่นี้กดออกได้เลย ก็คือว่า IG ของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้ามาเล่น คนอื่นจะไม่รู้ว่าเรากำลังเล่นอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ